CIA Sport Swiss เรื่องเล่าสนุกฟังสบาย ฟังเพลินผ่อนคลายทุกโมเมนต์ศึกชิงเจ้ายุโรป อังกฤษปะทะสเปนครับ รีแมตช์แห่งศักดิ์ศรีจริง ๆ ไฮไลท์ศึกใหญ่เลย ฟุตบอลหญิงยูโร 2025 รอบชิงชนะเลิศ ระหว่างอังกฤษซึ่งเป็นแชมป์เก่า กับสเปนแชมป์โลก
หือหือ คู่หยุดโลกเลยนะ
ใช่ครับ เกมนี้คือการรีแมตช์นัดชิงฟุตบอลโลกปี 2023 ที่ตอนนั้นสเปนเฉือนชนะไป 1-0 ครับ
ใช่ค่ะจำได้ดีเลย
เจอกันวันอาทิตย์ที่ 27 กรกฎาคมนี้ ที่เซนต์เจคับพาร์ค เมืองบาเซลสวิตเซอร์แลนด์ครับผม เรียกว่าเป็นคู่ชิงที่แบบสมศักดิ์ศรีที่สุดแล้วล่ะ แชมป์ยุโรปชนแชมป์โลกเลยนะ
จริงค่ะ ไม่มีอะไรเหมาะไปกว่านี้แล้ว
เราก็เลยรวบรวมข้อมูลบทวิเคราะห์จากหลาย ๆ แหล่งเลย มาเจาะลึกกันหน่อยว่าใครดูจะมีภาษีดีกว่ากันในศึกรีแมตช์ครั้งสำคัญนี้ เริ่มที่ฝั่งแชมป์เก่ากันก่อน สิงโตสาวอังกฤษพวกเขาคือแชมป์ยูโร 2022 ที่ได้ฉลองในบ้านตัวเองเลยนะ แล้วก็ต่อด้วยรองแชมป์โลก 2023
อืม ฟอร์มแรงต่อเนื่องจริง
ครับ หลายบทวิเคราะห์นี่ชี้ให้เห็นเลยว่าพัฒนาการเขาก้าวกระโดดมาก โดยเฉพาะภายใต้การคุมทีมของ Sarina Wiegman ที่สถิติส่วนตัวในยูโรนี่สุดยอดมาก ชนะ 12 นัดรวดเลย
ๆ โห ไม่ธรรมดาเลยนะคะ สถิตินี้
จุดเด่นที่หลายคนพูดถึงบ่อยๆ ก็คือความแข็งแกร่ง วินัยในเกมรับ แล้วก็จังหวะสวนกลับที่อันตรายมากๆ
ใช่ค่ะ ตรงนี้เป็นจุดแข็งเขาเลย
แถมพวกเธอก็กำลังจะสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่โดยเพราะว่ายังไม่เคยมีทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ ไม่ว่าหญิงหรือชาย ป้องกันแชมป์รายการเมเจอร์ได้เลยนะ
โอ้โห มีเดิมพันสูงเลยนะคะเนี่ย ส่วนทางกระทิงดุสาวสเปนแชมป์โลกทีมล่าสุดเนี่ย ข้อมูลที่เราดูมาหลาย ๆ ที่ก็เน้นย้ำตรงกันว่า พวกเขากำลังอยู่ในยุคทองจริง ๆ ค่ะ
ครับผมยุคทองเลย
อิทธิพลจากนักเตะบาร์เซโลนาคือชัดเจนมาก สไตล์การเล่นทิคิตาก้าที่แบบว่าเน้นครองบอลเยอะ ๆ จ่ายบอลสั้น ๆ แม่น ๆ เคลื่อนที่หาช่องตลอดเวลา นี่เป็นเอกลักษณ์เขาเลย
เทคนิคเฉพาะตัวสูงมากว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ เทคนิคดีมากจริง ๆ ซึ่งพวกเขาก็มุ่งมั่นมากที่จะคว้าแชมป์ยูโรสมัยแรกมาครองให้ได้
น่าสนใจ แล้วผู้เล่นคนสำคัญที่ต้องจับตามองแล้วครับ มีใครเด่นๆบ้างจากข้อมูลที่เราเห็นมา ฝั่งอังกฤษนี่คนแรกเลย Keira Walsh นี่คือหัวใจในแดนกลางเลย ขาดไม่ได้
อืม คุมเกมดีมาก
แล้วก็มี Lauren James ตัวรุกที่แบบว่าสร้างความแตกต่างได้เสมอ ทีเด็ดเลยคนนี้ ส่วนกองหน้า Alessia Russo คนนี้เอเลนไวท์ตำนานรุ่นพี่เคยให้สัมภาษณ์ไว้ในแหล่งข้อมูลหนึ่งนะ ว่าชื่นชมพัฒนาการแล้วก็ทัศนคติมาก
โอ้โห รุ่นพี่ชมเองเลย
ๆ ครับ แล้วก็ต้องไม่ลืม Chloe Kelly คนที่ยิงประตูชัยพาทีมคว้าแชมป์ยูโรครั้งที่แล้วไงครับจำได้ไหม
อ๋อ จำได้ค่ะ คนที่ดับฝันเยอรมนี
ใช่เลย คนนั้นแหละ
ส่วนทางสเปนก็ดาวดังเพียบเลยค่ะ ข้อมูลเชิงลึกหลายชิ้นเนี่ยยกให้ไอตาน่าบอนมาติ บัลลงดอร์คนล่าสุด เป็นศูนย์กลางของทีมอย่างแท้จริงเลยนะ
คนนี้อันตรายสุด
ใช่ค่ะ เธอเพิ่งยิงประตูชัยพาทีมชนะเยอรมนีในรอบรองมาหมาดๆด้วย แล้วก็ยังมีอเล็กเซียปุตยาส อีกหนึ่งบัลลงดอร์ประสบการณ์สูงมากๆ คอยประคองทีม
ๆ ครับ ประสบการณ์สำคัญมากในเกมใหญ่
ตัวรุกริมเส้นอย่างซอนมาปาลาลูเอโลก็เร็วปรี๊ดเลยอันตรายมาก แล้วก็กาตากาเซียเร็ว ผู้รักษาประตูก็โชว์ฟอร์มเซฟสำคัญสำคัญมาตลอดทัวร์นาเมนต์นี้เลยค่ะ ฟอร์มดีจริง
ครบเครื่องจริง ๆ นะ สเปนเนี่ย ทีนี้มาดูเส้นทางกว่าจะมาถึงนัดชิงกันบ้าง อังกฤษเนี่ยหลังบอลโลกดูเหมือนจะมีสะดุดไปบ้างนะครับ ฟอร์มไม่ค่อยสม่ำเสมอเท่าไหร่
ๆ ใช่ค่ะ มีช่วงนั้นเหมือนกัน
ตกรอบเนชั่นส์ลีกอดไปโอลิมปิก แพ้ฝรั่งเศส แพ้เบลเยียมไป แต่พอถึงยูโรพวกเขาก็กลับมาได้นะ ผ่านกลุ่มที่ถือว่าหินสุดๆ มีทั้งฝรั่งเศส เนเธอร์แลนด์
กลุ่มแข็งมากจริง
แล้วรอบน็อกเอาท์นี่ก็แสดงให้เห็นถึงจิตใจนักสู้เลย อย่างรอบรองที่พลิกกลับมาชนะอิตาลีในช่วงต่อเวลาได้
ๆ ใช่ค่ะ ใจสู้มาก
แต่ก็นั่นแหละอาจจะมีคำถามเรื่องความฟิตความสดเพราะเพิ่งเล่น 120 นาทีเต็มมา
อืม อันนี้น่าคิด
จากข้อมูลที่เรามีดูเหมือนสเปนจะมาแรงกว่าหน่อยหรือเปล่าครับ ฟอร์มเขาเป็นยังไงบ้าง
ใช่เลยค่ะ คือสเปนเนี่ยฟอร์มแรงต่อเนื่องมาตลอดเลย รอบแบ่งกลุ่มก็ไม่แพ้ใครเลยนะ เกมรุกอันตรายมาก ยิงประตูได้เยอะด้วย
ครับผม
รอบรองก็เพิ่งผ่านทีมแกร่งอย่างเยอรมนีมาได้ในช่วงต่อเวลาเหมือนกัน จากประตูชัยของบอลมาติเน่ล่ะค่ะ
โอ้โห ต่างฝ่ายต่างล้ามาจากรอบรองเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ค่ะ สูสีกันเลย ถ้าดูสถิติ head to head จากข้อมูลย้อนหลังไปตั้งแต่ปี 2007 เนี่ย อังกฤษภาพรวมดูดีกว่านิด ๆ นะคะ ชนะ 7 เสมอ 3 แพ้ 4 จาก 14 ครั้ง
อังกฤษดูดีกว่านิดหน่อย
แต่ว่าถ้านัดเฉพาะเกมสำคัญล่าสุดคือนัดชิงบอลโลกนั่นแหละ สเปนเป็นฝ่ายชนะไป
นั่นสินะ เกมนั้นสำคัญสุด
ส่วนใน Nations League ปี 2025 ที่ผ่านมาก็ผลัดกันชนะในบ้านตัวเอง สเปนชนะในบ้าน 2-1 อังกฤษชนะในบ้าน 1-0 ก็ถือว่าสูสีมาก ๆ จริง ๆ ค่ะ
สูสีจริง ๆ ครับ นี่คือการปะทะกันของสไตล์ที่น่าสนใจมาก ๆ อังกฤษที่เน้นความแข็งแกร่ง รอจังหวะโต้กลับเร็ว กับสเปนที่ครองบอลเยอะ ๆ ใช้เทคนิคเข้าสู้
ใช่ค่ะ คนละสไตล์เลย
แล้วปัจจัยชี้ขาดล่ะครับ
หลายแหล่งข่าวพูดถึงแดนกลางเป็นหลักเลย มีมุมอื่นที่น่าสนใจอีกไหมคะ จากบทวิเคราะห์ต่างๆ ที่เราดูมา
สิ่งที่น่าสนใจคือสเปนมาด้วยความมั่นใจเต็มเปี่ยมเลยค่ะ จากตำแหน่งแชมป์โลกแล้วก็ฟอร์มที่คงเส้นคงวามากๆ บรอนมาตินี่คือ key man แน่นอนอันตรายสุด
ค่ะ คนนี้ต้องจับตา
ๆ แต่ในขณะเดียวกันอังกฤษก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าพวกเขารับมือเกมใหญ่ๆ ความกดดันสูงๆ ได้ดีนะ พวกเขาเคยเขี่ยสเปนตกรอบ 8 ทีมสุดท้ายในยูโร 2022 มาแล้วด้วย
อ๋อ ใช่ใช่เคยเจอกันในยูโรครั้งก่อน
แล้วก็มีบทวิเคราะห์จากคอร์นีย์สวีทแมนเคิร์กอดีตนักเตะอังกฤษ ที่ให้ความเห็นไว้น่าสนใจว่าอังกฤษอาจจะชอบความกดดันในฐานะแชมป์เก่าด้วยซ้ำไป
อ้าว เป็นงั้นไป
บวกกับการเล่นในสนามกลางที่สวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งก็ทำให้ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบเรื่องกองเชียร์มากนัก ปัจจัยนี้ก็ตัดไป สนามกลางแฟร์ๆกันไป เอาละครับคำถามสำคัญก่อนเกมนัดชิงก็คือ อังกฤษจะล้างตาได้สำเร็จไหม ป้องกันแชมป์สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ หรือว่าจะเป็นสเปนที่จะมาตอกย้ำความยิ่งใหญ่คว้าดับเบิลแชมป์ทั้งโลกและยุโรปไปเลย
โอ้โห เลือกยากเลยนะคะเนี่ย
ใครกันแน่ คือทีมที่ดีที่สุดแห่งยุโรปณเวลานี้ โอ้โห น่าติดตามชมมากครับเกมนี้ ก็ขอเชิญชวนให้คุณผู้ฟังช่วยส่งกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่อง CIA Sport ด้วยนะครับ
หากคุณผู้ฟังมีเรื่องน่าสนใจอยากให้เราเล่า หรืออยากสร้างเรื่องอะไร ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ ยินดีจัดให้ทุกชนิดกีฬาเลยค่ะ